สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาหว่านปุ๋ย ใส่ข้าวครับมื้อนี้ หว่านเหลืออยู่สามไร่ครับพี่น้อง พุ่นเพิ่นก็สิไปลกทั่วดินพี่น้อง อันนี้ก็ มาหว่านปุ๋ยพี่น้องมื้อนี้ ไปเบิ่งกันครับ อันใส่ปุ๋ยหยังครับนี่
ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยตา หัวงัวบ่
กระสอบซื่อๆ
โอ้กระสอบ <laughs>
กระสอบใส่ซื่อ
เออขอโทษขออภัยพี่น้อง <laughs> เพิ่นเอาสอบใส่ซื่อๆพี่น้อง แต่ปุ๋ยปุ๋ยอยู่พี่
ปุ๋ยชีวภาพ
ปุ๋ยปุ๋ยชีวภาพ เหลืออยู่สามให้พี่น้อง นี่ให้หนึ่ง ให้ที่สองให้ที่สามครับ ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ครับพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งหว่านปุ๋ยครับ อันบ่าวม่งครับมื้อนี้บ่าวม่ง
เอาม่วงคนมักเลาะ
เออบ่าวบ่าวม่งคนมักเลาะครับพี่น้อง สูตรพร้อมครับพี่น้อง เพิ่นยังบ่มีแฟน เพิ่นมาหว่านปุ๋ยซอยพ่อเพิ่นครับ คือผมว่าล่ะเพิ่นมันเด้บ่าวม่ง อืมเพิ่นว่านไปแล้วครับพี่น้อง อันนี้สิอันนี้ก็พ่อเพิ่นครับพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี สู่ขู่สู่คน มาเบิ่งครับพี่น้อง การหว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยหน้าครับ อันปุ๋ยนี่เป็นปุ๋ยหยังครับนี่
ชีวภาพ
เฮ็ดให้บำรุงหยังครับ
บำรุงดินบำรุงต้น
โอ้บำรุงดินบำรุงต้น ให้ต้นดกหรือให้กอใหญ่บ่
ต้นใหญ่หมากดก
โอ้ต้นใหญ่หมากดก
เป็นต้นดกหมากใหญ่
<laughs> เพิ่นลงไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง บ่าวมุงครับพี่น้อง เพิ่นวาน ที่ไปถามเบิ่งเพิ่นว่า เพิ่นหว่านปุ๋ยจังไดคือหว่านแต่อยู่นำกันแท้แท้ <laughs> พี่น้อง หือเพิ่นบ่อยากลงบ่ แต่ว่าพอเพิ่นลงแล้วครับนี่ กลาง เดี๋ยวสิผมสิพาไปเบิ่ง ผมให้ฉายาเพิ่นว่าเป็นสอทอครับ อนาคตข้างหน้าสมัยหน้า <laughs> ไปเพิ่งครับพี่น้อง นี่นะครับบ่าวมงโอ้ยเม็ดเม็ดปุ๋ยถือหน้ากล้องครับพี่น้อง ดังแป้งเลย
มามาตามมา
โอ้เพิ่นว่าตามมาเพิ่นว่า เพิ่นบอกผมครับ
ละชีวิต หนุ่มสาวนา
อืมเอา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 ไหมครับ เอาไหม ชีวิตยังก็
ชีวิตหนุ่มสาวนาหากินบ้านๆครับ
โอ้ครับครับ
อยู่กับให้กับน้ำสำบายเด้ครับพี่น้อง
โอ
มัน้สูดอากาศ ธรรมชาติ แบบ บ้านๆ กับ หนุ่มหน้ามนต์ คนบ้านโป่งเนาะ หนุ่มหน้ามนต์ก็มัก ให้มักนะคือกันกับหนุ่มมงคลนี่แหละครับ
บ่ ว่าแม่น ว่าแม่นว่ามักหยังเด้อเดี๋ยวนี้
บ่ล่ะ
<laughs> เรา
อยู่กับให้กับนาเนี่ยมัน
อัน อืม
มักดีบรรยากาศดีครับ
นี่ครับเพิ่นว่าน ฮอดกลางบ่ล่ะหนุ่มนั่น
กายครับคุณ
โอ้ไกลอีหลีครับพี่น้อง ทางพุ่นก็เป็นพ่อเพิ่นครับ หน้าติดกันครับพี่น้องกับหน้าผมครับ หน้าหนุ่มหน้ามุ่น หน้าผมอยู่เทิงคุณครับ มันเป็นหน้าพื้นเดียวกันครับพี่น้อง ปันมาแต่ปูแต่ยา ได้กันผู้ละบ่หลายดอกครับพี่น้อง ผู้ละห้าหกไร่ก็มี ผู้ใดสักใหญ่ก็ได้ใหญ่ครับพี่น้องได้หน้าหลาย ผู้ใดสักน้อยก็ได้ ผู้น้อยสมัยแตะกี้พี่น้อง สมัยโบราณเพิ่นปันหน้ากันบ่คือสมัยนี้เด้ ปัจจุบันนี้เด้พี่น้อง เพิ่นสิปันแบบว่า ผู้ใดสักใหญ่หรือว่าเป็นอ้ายหมู่ ก็สิได้ หน้าหลายอีก อีกไปหน่อยนึงครับพี่น้อง เพราะว่า สมัยโบราณเพิ่นปันหน้ากันเพิ่นปันแบบนี้ครับ ผู้ใดสักใหญ่สักน้อยก็ได้ จังใดซ้ำใดครับพี่น้อง นำผู้บ่าวเพิ่นไปคือเอาครับพี่น้อง เออเฮาอาชีพชาวไร่ชาวนาเนาะลูกชาวไร่ชาวนา
ครับ
ลูกเกษตรกร ก็อยู่นำไร่นำนาเนาะ
ครับ
อืม
คนมักไร่มักนาครับ
อืม
บ่มักไปเลาะคือ
อืม
ไทอื่น
โอ้คือหมู่คือพวกน่ะเนาะ
มักอยู่ไร่อยู่นาครับ
อืม มักหน้า คนบ่มักบ่
คนกะอันนี้กะมัก
<laughs> คันนี้ก็มัก <laughs> เออ ผู้แซ่ผู้สาวจั่งซั้นเด้
โอ้บ่เฝ้าดอกครับ
อืม
ยังบ่ทันได้อยากได้อยู่ครับ
โอ้ยังอยากเล่นอยู่เนาะ
ครับ
เล่นอิ่มๆเบื่อๆแล้วจั่งเอาแม่นบ่เมียนี่
อืม
อืม พี่น้อง บ่าวม่งครับ เบื้องหน้าเพิ่นครับ อันนั้นก็แม่นเด้พี่น้องข้างหลังเพิ่นน่ะ แล้วก็โยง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 ขึ้นมา ตีนภูเลยครับพี่น้องโหมองน้องสาเพิ่น บัดนี้ก็เข้าไปแหลมนี่พี่น้อง แต่ว่าเป็นป่า หน้าเราหลายอยู่เด้พี่น้อง หน้าบ่หน่อยเด้
นะหลายแต่ว่าบ่หลายใจเด้ครับ
โอ้หน้าหลายแต่ว่าบ่หลายใจเพิ่นว่า
คำคมบ่มีแล้วครับ มีแต่คำว่าฮักเดียวใจเดียวแล้วครับ
บ่ โอ้คือเหงือดแห้งซะละ เหงือดแห้งๆเพิ่นสิไป ขามใส่หน้าเพิ่นเด้ <laughs> ปฏิว่าหน้ากูคือบ่งามปฏิว่าคืองามแต่หน้าเพิ่นแต่ปฏิว่าได้เหรอ บ่งามจังได๋หว่านข้าวกาย <laughs> หว่านข้าวว่าเว้าผิดพี่น้อง
บ้านปุ๋ยบ้านปุ๋ยครับ
หว่านปุ๋ย <coughs> ทางพุ่นเฮ็ดหยังน้อ อิหยังก่อกองก้นกองกอยว้ายคือว่าของซั่นเนาะบัดนี้ พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดหยังน้อ เอ้ยครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับเพิ่นเฮ็ดหยัง อันได้ยินแวบๆบางอย่างคือว่ากองก้นกองกอยอิหยังน้อกองก้นกองกอย ไปเบิ่งครับพี่น้อง อันเฮ็ดหยังก็ครับนี่
เฮ้ยว่าคนทั่วดินละมันหักโคก
โอ้
บ่เห็นหอดทั่วดิน
คือเห็นแต่เงาคือเห็นคือเห็นแต่ต้น <laughs>
โคกดินเหนียว
โอ้นี่ครับพี่น้อง
ก็เป็นจังซี่แหละ
ถั่วเดียนโอ้ถั่วเดียนว่ะ <laughs> โอ้ยเว้าผิดพี่น้องถั่วเดียนว่ะอัน ถั่วดินถั่วดิน ถั่วดินครับพี่น้องถั่วเดียนน่ะว่ะ เว้ามาจังใดล่ะ
ปลูกทั่วดินดินเหนียวเป็นจังซี่แหละ มีหอดใน
อืม
หกกะหกมันนี่จะเหงาอยู่ใส เม็ดมันอยู่ใสพี่น้อง
<laughs>
แต่ดินพี่น้อง
มันแก่นจ้ะ
อืมแกน
เห็นหอดเหงาทั่วดิน
ทางพุ่นกับแม่นว่านปุ๋ยครับ ฟังนี่แม่นลุก ในทั่วดิน
ทั่วดินหกปลูกน้ำคันแทนา มันละหก ไม่ได้เสียหญ้า ได้เปิดหาเงาเอา